ประสบการณ์ของพี่ตี๋นะคะที่ เรียนภาษาฝรั่งเศสกับคุณสามีที่พี่ตี๋เรียกว่าคุณบอสเนี่ยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ตี๋จำคำพูดของเพื่อนของคุณสามีเขาบอกว่าเธอโชคดีที่ มีครู มีครูดีอยู่กับตัว อยากจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เธอโชคดีกว่าใครหลายๆคน ตอนนั้นพี่ตี๋ได้ยินคำพูดนี้พี่ตี๋ก็รู้สึก ฟังผ่านๆนะคะไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะว่าตอนนั้นยังไม่อินกับการเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ คือ ค่อนข้างที่จะ ต่อต้านในการเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยซ้ำนะคะก็เลย ไม่ได้สนใจอะไร จนพี่ตี๋เริ่มเข้าเรียน ภาษาฝรั่งเศสที่สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพนะคะพี่ตี๋เริ่ม เริ่มเห็นความสำคัญของการพูดภาษาฝรั่งเศสกับเจ้าของภาษาเพราะว่า ถ้าเราได้เรียนรู้กับเจ้าของภาษาที่แท้จริงเราก็จะรู้นะคะว่าการที่เราเรียนมาแล้วเรา ได้ผลมากน้อยแค่ไหน เอาล่ะ พี่ตี๋ก็เลยมานั่งทบทวนนะคะว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงดีที่จะ เรียนกับคุณสามีนะคะ <laughs> แบบราบรื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า อะอย่างย้อนกลับไปตอนที่พี่ตี๋เรียนนะคะเรียนภาษาที่สมาคมฝรั่งเศสเนี่ย พอเราเริ่มทำการบ้าน แล้วเรากลับมาทบทวน พอพี่ตี๋นั่งทบทวนคุณสามีก็เข้ามาดูนะคะแล้วก็ชี้แนะ <laughs> แต่ พอเริ่มไม่พอใจนะคะมันก็เริ่มแบบเธอไม่ต้องมายุ่งนะคะฉัน ทบทวนฉันเองได้ มันก็เริ่มมีปากเสียงกันพี่ตี๋เชื่อว่า เมียฝรั่งนะคะหรือมาดามหลายๆท่านจะเจอปัญหาเหมือนพี่ตี๋ ทำให้พี่ตี๋นึกถึงเรื่อง ที่ใครหลายๆคนนะคะบอกว่า เวลาเรียนขับรถนะคะไม่ต้องไปเรียนกับแฟนนะคะเพราะว่ามันจะทะเลาะกันนะ <laughs> พี่ตี๋เชื่อว่ามันจะมีเส้นบางๆอยู่ระหว่างคู่สามีภรรยานะครับ เหมือนกับว่า เรายอมแพ้กันไม่ได้นะคะฉันต้องชนะนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงดีที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอ่ะ ก่อนอื่นให้ กำหนดจิตใจไว้เลยค่ะว่าเราโชคดี คุณคุณเมียฝรั่งนะคะ <laughs> มาดามทั้งหลายนะคะ ให้นึกไปเลยค่ะว่าเราโชคดีที่มีครู อยู่กับตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะเรียนตอนไหนก็ได้อยากจะถามตอนไหนก็ได้ บางทีเรา เปิด Google นะคะมันก็ยังไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอพี่ตี๋เริ่มคิดแบบนี้ได้แล้วนะคะก็ อ่ะ ตั้งใจนะคะทำใจเย็นๆ <laughs> ใหม่ๆตอนที่พี่ตี๋เรียนกับคุณสามีนะคะ เอาละพอเราเริ่มออกเสียงไม่ถูกนะคะ je อ่านกัน je suis je คุณสามีบอกว่า je แล้วก็เจอเจอ เริ่มเริ่มอารมณ์เสียแล้วนะคะ je คุณสามีก็ no je <laughs> ใหม่ๆคือ หน้างอคอหักค่ะ นะคะจมูกบานนะคะ อารมณ์เสียค่ะ พอเราเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าอุ๊ยเราโชคดีนะคะมีครูมีครูที่ดี ให้นึกคุณให้นึกคุณงามความดีของสามีขึ้นมาเลยนะคะว่าโอ้เขาดูแลเราดีนะเขาเป็นคนดีอ่ะ ให้เริ่ม นึกถึงสิ่งเหล่านี้เราก็จะใจเย็นลงทำใจเย็นๆนะคะ Restez calme ก็คือใจเย็นๆ Restez calme อย่าใจร้อน ขอแค่อย่าใจร้อนนะคะ มี เพื่อนๆมาดามฝรั่งเศสหลายท่านนะคะที่เข้ามาถามพี่ตี๋บอกว่า ว้าใจยาวเนาะคือใจร้อนใจยาวเฮียนเฮียนกับเฮียนกับสามีมันตึงไหวมันตึงแห้งอย่างเนาะ ว่าใจขึ้นก็คือ ใจร้อนนะคะอดทนรนไม่ไหวที่จะ <laughs> ที่จะเรียนต่อเพราะฉะนั้นแล้วก็คืออย่าใจร้อนอย่ามีทิฐินะคะขอให้เรานึกถึงคุณงามความดีของเขาค่ะ รับรอง คนข้างกาย เขาจะเป็นที่ปรึกษาอย่างดี ให้กับตัวของเราแล้วเราสามารถที่จะพัฒนาการเรียนภาษาฝรั่งเศส ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ <laughs> มีเรื่องจะเมาส์นะคะตอนที่พี่ตี๋ทำคลิปแรกๆเลยนะคะคลิปเกี่ยวกับการ เรียนภาษาฝรั่งเศสกับนายฝรั่งนะคะลองย้อนกลับไปดูได้นะคะในคลิปนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ ให้คุณสามีพูดเป็นภาษาไทยนะคะแล้วพี่ตี๋ก็พูดเป็นภาษาฝรั่งเศส Bonjour je m'appelle T ทีนี้คุณสามีก็ <laughs> ไม่สนอะไรสักอย่างนะคะว่าอัดคลิปนะคะเขาก็สอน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 แล้วก็บอกบอกเธอพูดไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้เอาพี่ตี๋ อารมณ์เสียนะคะไม่อัดไม่อัดคลิปอะไรสักอย่างละปิด สงบสติอารมณ์ค่ะแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปใหม่นะคะ <laughs> ที่ คุณผู้ชมเห็นคลิปที่มีคุณสามีนะคะคุณบอสออกมาอัดคลิปด้วยนี่ก็คือมันผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปก็คือ คุณคุณเมียฝรั่งคุณมาดามฝรั่งเศสทั้งหลายนะคะที่ มี สามีอยู่กับตัวข้างๆกายนี่นะคะ เราก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะในการเรียนภาษาฝรั่งเศส แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยู่คนเดียวนะคะ ยังดีๆฮะทำยังไงดีนะคะอยู่คนเดียวไม่มีใครมา สนทนาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะอาจจะหาหนทาง ด้วยการหาเพื่อนที่เป็นชาวฝรั่งเศสหรือเป็นเจ้าของภาษาค่ะเดี๋ยวนี้เว็บไซต์หรือแอปต่างๆ ก็มี ตัวช่วยนะคะหรือ มีช่องทางที่จะหาเพื่อนแต่ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังเจอพวกสแกมเมอร์ <laughs> พวกหลอกนะคะพวกหลอกลวงดูให้ดีนะคะดูให้ดีแล้วก็ หาแอปหาเว็บไซต์ดีๆ มีเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ใช้ในการเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่ามี หลาย ๆ ท่านนะคะที่ ส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่า บางทีเรียนเองมันก็ช้าเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องได้ หรือเรียนผ่านแอปบางทีมันก็ช่วยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดนะคะที่มีเพื่อนมี สามีมีแฟนที่เป็นเจ้าของภาษาพี่ตี๋ว่าคุณโชคดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสนี้ให้สูญเปล่า ค่ะ พี่ตี๋หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนอื่นพี่ตี๋เป็นตัวแทนของนักเรียนเป็นตัวแทนของคนที่อยากจะ ฝึกเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ อยากจะกระตุ้น แล้วก็ให้กำลังใจกับ ทุกๆท่านที่เรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ